5 ราศีนะ เตรียมยิ้มได้เลยค่ะ เพราะว่าครึ่งปีหลังเนี่ยมีดวงกำลังจะได้ปลดหนี้ ต้องเรียกว่า 5 ราศีนี้นะ ครึ่งปีหลังเนี่ยมีโชคดีในเรื่องการงานการเงินโชคลาภ ทำให้เราเนี่ยมีตังไปปลดหนี้ได้ เรามาดูกันนะคะ ราศีแรกคือราศีอะไร ชาวราศีแรกคือชาวมังกรนั่นเองค่ะ ชาวมังกรคะช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยใครที่ทำงานประจำมีเกณฑ์ค่ะที่จะได้งาน และได้งานที่เงินเดือนเยอะกว่าเดิมทำให้มีเงินเก็บนะคะทำให้มีเงินสามารถไปปลดหนี้หรือผ่อนภาระหนี้ได้เนาะก็ถือว่าเป็นโชคดีสำหรับครึ่งปีหลังของชาวราศีมังกรนะคะ ดวงมังกรเนี่ยต้องขยันนะแล้วจะรวยในครึ่งปีหลัง อย่าย่อท้อต่องานนะคะ ขยันไว้ได้ปลดหนี้แน่นอน ชาวราศีถัดไปค่ะ ชาวราศีเมษนั่นเอง ชาวราศีเมษคะต้องบอกว่าดวงเราเนี่ย เป็นดวงมากับโชค นั่งโชคมาเลย นั่งดวงความรวยมาเลย ก็มีเกณฑ์ค่ะที่ไปเสี่ยงโชคนะคะ จะถูกรางวัลใหญ่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนไปปลดหนี้กันในครึ่งปีหลังนี้นะ ครึ่งปีหลังเป็นปีทองนะคะ ในเรื่องของโชคลาภ แต่ใดๆก็ช่างถ้าเกิดว่าได้โชคแล้ว อย่าลืมเก็บเงินนะคะ เพราะมีดวงที่พอใช้ปุ๊บ แล้วเราจะเหลือไง มันก็อาจจะเก็บเงินไม่อยู่กับตัวนี่ต้องระวังนะ ราศีถัดไปค่ะ ชาวราศีสิงห์นั่นเอง ชาวราศีสิงห์คะ ดวงที่จะได้ปลดหนี้ในครึ่งปีหลังเนี่ยต้องบอกว่ามันคือโอกาส ชาวราศีสิงห์ที่มีแพลนกำลังจะไปทำงานต่างประเทศ มีเกณฑ์จะได้ไปแล้วเงินดี ก็สามารถส่งเงินมาปิดหนี้ได้นะคะ หรืออีกในหนึ่ง ใครที่ทำงานเกี่ยวกับสายโลจิสติกหรือสายที่แบบว่าต้องอยู่กับอินเทอร์เน็ตสายออนไลน์ทั้งหลายนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับนายหน้าออนไลน์เนาะก็มีเกณฑ์ค่ะที่เดี๋ยวจะมียอดออเดอร์ปังๆเข้ามาให้ได้ปลดหนี้กันไป แต่ต้องขยันนะคะ อย่าอยู่สบายๆนะ ต้องขยันแล้วจะรวยเองนะจ๊ะ บอกเลยว่าดวงขึ้นมากๆ มันเป็นครึ่งปีหลังที่เป็นปีทองของเราในเรื่องนี้ พี่หมอเลยอยากให้ขยันและคว้าโอกาสนั้นเอาไว้นะ ราศีถัดไปค่ะ ชาวราศีกุมนั่นเอง ชาวราศีกุมคะ ดวงของเราเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นดวงอุปถัมภ์เพราะจะมีคนมาช่วยเหลือ ยกตัวอย่างเลยเช่น ได้รับมรดก ได้รับการช่วยเหลือจากครอบครัวเอ่ยได้รับการอุปถัมภ์จากแฟนเอ่ยหรือญาติผู้ใหญ่ที่เราสนิท ปีนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ปลดหนี้หรือใครที่มี ญาติคนรักหรือคนที่อยู่ทางไกลนะคะ มีเกณฑ์ที่เขาจะเดินทางมาและเขาก็จะให้เงินเราด้วยปีนี้ก็ได้รับเงินอุปถัมภ์จากคนรอบตัวไปปิดหนี้หมดหนี้หมดสินไปตามๆกันเนาะ ชาวราศีสุดท้ายค่ะ ชาวราศีกรกฎนั่นเอง ชาวกรกฎคะมีเกณฑ์นะที่จะปลดหนี้ได้ด้วยโชคลาภ โชคลาภแบบไหน คือมีเกณฑ์ค่ะที่ชาวกรกฎเนี่ย อยากจะพูดนิดนึง ว่าทำบุญเยอะๆทำบุญเยอะๆยิ่งทำบุญมากยิ่งได้มากนะคะมีเกณฑ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคค่ะครูบาอาจารย์เกื้อหนุนถ้าเราทำบุญสะสมบารมีเยอะๆมีเกณฑ์จะถูกโชคใหญ่อาจจะถูกรางวัลที่1เลยก็ได้นะถ้ารู้อย่างนี้แล้วครึ่งปีหลังนะคะทำบุญเยอะๆนะแต่ไม่ต้องทำแบบกะหมดตัวอะไรเงี้ยค่อยๆทำสะสมไปเรื่อยๆนะคะแล้วสุดท้ายมันจะตอบแทนเราเองนี่ก็คือ5ราศีนะคะเตรียมปลดหนี้ค่ะเพราะว่าดวงครึ่งปีหลังเนี่ยได้รับโชคทั้งการงานการเงินไปเลยนะได้ปลดหนี้กันแน่นอน